พนักพนักงานบริษัทจัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่านกับ Toyota Prius ปี สองพันสิบ นะครับ ไปแล้ว นะครับ Prius นะครับก็ ถูกใจนะครับก็ โอนจองมานะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวสภาพสวย นะครับภาษีต่อมาให้แล้วหกเจ็ด ภาษีผมต่อมาให้แล้วถึงปีหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดเป็นไปเลย ยาวๆนะครับใช้ได้อีกปีหนึ่งเต็มๆแล้วก็ รถเลิศทำความสะอาดสะอ้านมาให้แล้วมีที่ล็อกเด็กให้ นะครับมีที่ล็อกเด็กให้ตาฟงตาไฟ warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลจ้ะ นะครับ ลูกค้าอยู่แค่อ่าสามโคกนะครับสามโคกปทุมธานี นะครับก็ นะยางสำรองสำรองมีให้ครบหมดนะ นะครับเปิดให้ดูนะครับ ไปแล้วไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว สบายนะครับนี่ล็อกเด็กไว้นะครับถ้าใครใครล็อกเด็กได้นะครับ กุญแจสองดอกนะคันนี้มีกุญแจสองดอกคันไหนมีกุญแจสองดอกเราแจ้งให้ทราบไม่มีก็หนึ่งดอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่งสามโคก ปทุมธานีนะห้องเครื่องทำความสะอาดไม่ครบหมดแล้วนะครับ กี่ชั่วโมงถึงอะ ชั่วโมงเดียวโอ้โหสบายเลยอ่ะปิดประตูรถได้เลยแล้วเดี๋ยวไปส่งกันสามโคกนะครับ ปทุมธานี ใกล้มากนะครับชั่วโมงเดียวเราก็ไปส่งนะครับใกล้ๆผมไปหมด
ครับอาจารย์มองบทบาทของกกตอย่างไรบ้าง
อันนี้วิทยุใช้ได้นะ นะวิทยุใช้ได้นะครับโอเค โอ้โหแอร์เย็นมาก ขึ้นเลยไปแล้วนะครับ เอฟ ซี ปทุมธานี แค่ปทุมผมก็ส่ง นี่ครับ โตโยต้าไฮบริดนะครับอ่ะ คราวนี้ เรามาลองกระจกพับข้างสี่บาน นะครับใช้ได้หมดเนาะ กระจกสี่บานนะครับอันนี้ก็คือตามมาตรฐานของผมเลยคือกระจกเนี่ยหนึ่งก็ต้องใช้ได้นะครับแอร์เย็นและตะกี้วิทยุใช้ได้นะครับทุกอย่างก็เป็นระบบ ชัดเจนหมดชัดเจนนะครับหาไฮบริดเนี่ยครับ เปลี่ยนวิทยุให้ฟัง
โอ๊ยทำไมมึงมายุ่งของของไอ้ไม้วะ
เห็นไหมครับ ใช้ได้หมดนะครับก็ ออกรถกับผมสบายใจได้นะครับก็เราค้าขายยุติธรรมอยู่แล้วนะครับก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับทุกคันในร้านนะครับจะได้โปรโมชั่นเดียวกันหมดนะครับโอเคเปลี่ยนถ่ายมาให้น้ำมันเครื่องแล้วหนึ่งกิโล หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้เพิ่มเติมก็ทักมานะครับ นี่ไป
ไม่งงนะ ง่ายนะ
นะ ใครอยากได้คันไหนเพิ่มเติมก็ทักมานะครับเราก็จำหน่ายรถยนต์กว่าร้อยคันนะครับมีเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่แล้วก็กระบะแคปสี่ประตูออโต้มีครบหมดนะครับใครอยากได้คันไหนก็ทักมาได้เลยฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องอย่างอันนี้ลูกค้าเป็นอาชีพพนักงานบริษัทก็จัดไฟแนนซ์วันเดียวผ่านมีเครดิตก็กู้ได้ผ่อนบ้านออกรถได้ผ่อนรถอยู่ออกรถได้ผ่อนบัตรเครดิตออกรถอยู่รถได้ถ้าไม่ผ่อนอะไรเลยก็ออกรถได้ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ทุกคนนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูรถภาพเพิ่มเติมแบบว่าไลฟ์สดเต็มๆไปติดตามผมได้ที่ Facebook TigerUsedCars ฝากกดติดตามแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกการไลฟ์สดและคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือ นะครับเพราะผมมีอย่างเดียวเรื่องรถไว้ใจพี่เสือแล้วเราก็ส่งสไลด์ฟรีทั่วประเทศไทยปทุมธานีก็แค่ปากซอย ชั่วโมงเดียวถึง โอ้ลมแรงดีนะ เออวันนี้ไม่ค่อยมีฝุ่นอ่ะ เนี่ยล็อกสี่ล้อมาตรฐานเลย ขึ้นเลยพี่ พี่มาศ ชั่วโมงเดียวนะ สามโคกปทุมธานี วันนี้งานสบาย ไม่ต้องเดินทางไกล <laughs> สามโคกปทุมธานีหนึ่งชั่วโมงถึงนะครับก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์หนึ่งหมื่นปีหนึ่งปีหนึ่งหมื่นโลนะครับใครอยากได้รถคันไหนเพิ่มเติมก็เก่งร้านเราก็ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน เอส ยู วี ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ก็อยากได้คันไหนก็ทักมาได้เลย โดนใจโอนจองมานะครับรับพร้อมรับจบทุกคัน รับพร้อมรับจบทุกคัน อ๋อจอดอยู่นี่หมด นี่พี่เราก็จะสไลด์ส่งกันอย่างนี้ทุกวันนะครับทุกวันฮะ ไปแล้ว ใครที่อยากได้รถอย่างนี้ อย่าให้มันเป็นแค่ความฝัน มาซื้อรถกับผมสิครับแล้วคุณจะได้รถที่ดีและส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตถ้าใครอยากดูเต็มๆไปเจอกันได้ที่ Facebook TigerUsedCars ผมไลฟ์สดทุกวันอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ